อ๋อสวัสดีครับ ทักทายกันเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมปีหกห้าพี่น้อง กับบรรยากาศรอทงรอทาเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเขาป่าหาเก็บเห็ดมาหลายมื้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องรอตามทงตามทาหาอยู่หากินอีกรูปแบบนึงละพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ มาลุ่นมารอทงน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิหาอยู่หากินแนวใดสายท่านการเวลาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยพี่น้อง การหาอยู่หากินก็เปลี่ยนแปลงไปนำ ลุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิหาอยู่หากินแนวใดอ๋อก็เป็นอีกรูปแบบ อีกหนึ่งวิธีการหากินล่ะพี่น้องของคนอีสานบ้านเฮา เป็นหยังยายเกต
สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาโสหอยน้ำหองนะจ้ามื้อนี้เบิ่งแน่สิ
รอทงรอทารอตามห้อง
ข้าวเดียว
ตามคลองรอทงไงทงหน้านี่ล่ะพี่น้อง หาหอยขัวหอยไง
เบิ่งแน่สิ
หอยไงหอยจำศีลล่ะพี่น้อง
ใส่
เป็นหอยหยังตัวนี้
ตัวนี้หอยกาบค่ะ
หอยกาบหรือว่าหอยกีบกี้ล่ะพี่น้องนี่ เอาแสบคือกัน นี่ตัวน้อยใหญ่เนาะ
แมน
หอยจูบกระไดเนาะ
เมืองในผีหอยจูบกระไรเด้ ในพี่น้องมีแต่ใส่อบบวบ
เอาหอยกาบ
<laughs> เอาเบิดทุกหอยมื้อนี่
หอยกาบหอยเชอรี่หอยจูบเอาเบิดแล้วพี่น้อง
คุณ เมืองในน้ำฟังพี่
หอยกาบหอยจูบบ่
จูบก็มี
โอ้มีที่ใส่งามๆมึงเนี่ยพี่น้องพูน
เมืองในหน้าเต็มแห้ง ตัวนี้หอยกาบ <laughs> อยู่น้ำกันเบิดพี่
โจกเอาโจกเอามีแต่หอยพี่น้อง
<laughs> บ่ได้เด้ปุ่นแม่ยบ่มีหยังตัวนี้ แม่นบ่
ช่วงวังหันน้ำมาทันแห้งเนาะ
แม่น พี่พี่น้องอุ้ยใส่พอดีเลย
โพน น้ำเริ่มแห้งเริ่มหาง่ายแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้
เบิ้งสิเอาให้เบิ้งกันดีๆนั่น
เอา ตามฟังห้องฟังหวยแล้วพี่น้อง
แม่นมาเต็น
ส่วนตามไฮหน้าก็สิบ่ปานใดเด้อพี่น้องช่วงนี้เพิ่นพากันไถกบต่อเฟืองเบิด
ปุ่น นั่น หอยจูบตัวนี้
อ่าหอยจูบ
อยู่น้ำกันเบิดเนาะ
อ่าตามห้องตามหวย
นั่น
นั่น
หอยหยัง
หอยกาบ
หอยกาบ <laughs> ว่าหมันมันมันนี่
เอาสารพัดหอย ถ้าขึ้นโคกก็หอยเดือเด้อพี่น้องช่วงนี้
แม่ <laughs> ลงไว้
นั่น ลงหอยสิเป็นหอยกาบหอยหอยจูบ
จัน
หอยเชอรี่พวกนี้ละพี่น้อง ถ้าขึ้นโคกขึ้นดงก็สิเป็นหอยเดือ อยู่ตามโกนใหม่โกนดิน
แม่นมัน มอยเพื่อเพื่อเดี๋ยวหอยไงโอ้กบไงหมดเด้อ
อืม
นั่นนั่นเห็นบ่น่ะ
นั่นนั่นนั่นมันออกไปหน่วยหนึ่งแม่นบ่นั่น
นั่น แม่ <laughs> นี่หน่วยหนึ่ง
หอยจูบโอ้มีแต่หน่วยงามๆเบิ่งแน่
อืมนี่จะใส่พอดี
โอ้ เอาของทาแหละพี่น้องตัวนี้หอยกาบพี่น้อง
บาดบัดเดแผ่นกล่องเบิ้งผีมึงสิให้เบิ้งนี่นี่คือลักษณะหอยจูบเพิ่นอยู่เนาะนี่นี่ยับมาปินี่
ไหนล่ะ เอา
อืม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกล่อง
อืม เห็นบ่แถวนี้แมนเบิดนี่มันเป็นบุบเป็นบุบเป็น
อืม หอยจูบเนาะ
แมนจ้ะ
เอาเพิ่นกองกันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถอยกล่องเอา บรรยากาศย่ำเช้าๆปลายเดือนธันวาคมปีหกห้าพี่น้องอากาศก็หนาวอยู่เด้อพี่น้องตอนนี้ ทั้งบ้านพี่น้องก็คือสิแม่นหนาวคือกันอยู่ดอกคือ คันบ่อยากหนาวก็มาออกกำลังคือยายเกดนี่พี่น้อง อบอุ่นร่างกาย
โอ้ยเป็นกวดอยู่ตัวนี้
เป็นก้อนบ่ยายเกดเบิ่งลักษณะหอยจูบพี่น้องนั่น
อืม อืม
กองกันอยู่เนาะ
แมนผีเธอเบิ่งเด้อ นี่ตัวกันบ่ นี่
นั่นเด้
อู้ใส่งามเนาะ
หาไปรอบนึงแล้วพี่น้องปีนี้หอยหอยจูบหอยง่ายแต่ที่นี่มีฝนตกลงมาใหม่
นี่ นั่นอุ้ยปุ่น
อุ้ยมีแต่ตกงามๆพุ่น มีฝนตกลงใหม่มาใหม่เห็ดก็เกิดพี่น้องก็เลยพากันลุยป่าเห็ด ตอนนี้ ดินเริ่มแห้ง
แมนบ่
มาหาหอยง่ายใหม่พี่น้องมานี่
นั่นอีดีน่ะ
นาน
ใส่ไหม
ใส่สวยเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนเห็ดก็ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้อง เปลี่ยนแนวผ้าพี่ผ้าน้องเลาะหาขัวหอยก่อน เดี๋ยวสิไปจอบใหม่อยู่เห็ดก็ได้
<laughs> ตั้งแจกๆอยู่ทางไหน โอ้
ฮึ
เออ
นั่น
อุ้ยมีอีหลีเด่น
อืม มามาพี่น้องขัวหอยน้ำกันบัดนี้
คุณ
อุ้ยมานี่เบิ่งแน่พี่น้องมีแต่หอยกาบ
นี่เขาเอิ่น เขาเอิ่นหอยเสียบฟัง
พูน หอยเสียบฟังหอยแท่งฟัง
เออ เห็นบ่
ผู้เพิ่นเอาไปเฮ็ดกินแสบกับแสบเด้อหอยกาบ
อืม
ไปตากแดดต้มลวกตากแดดไว้ นั่น นั่น
โอ
อุ้ยห้ลายแห้ง
ใส่ไหม
ใส่งามๆเลย ผัดกะเพราพี่น้องแสบคือกัน
นี่ <laughs>
อุ้ย สมสื่อหอยแทงฝั่งเนาะ
แม่นอยู่เป็นก่อนเลย อืม
เอาสิมานหลายหอยอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
พี่
หลักๆก็สิเป็นหอยแทงฝั่งหอยกาบหอยจูบ
อืม
เฮ้ยหลายแห่ง เอา
มองเดียวเป็นโล
พอหาอยู่หากินได้อยู่พี่น้องพวกหอยพวก เห็ดนี่ล่ะ หอยกับเห็ด <laughs> หนีบ่พ้นหอยกับเห็ด โอ้ย เห็นว่า
แม่นอยู่ได้มันหนึ่งเอาเพื่อนใดมันหนักไหม
มันเป็นถ้ำล่ะพี่น้อง
อืม
ถ้ำตามฟังห้อง
ต้องลองไหม
เปลี่ยนหมองไหมเนาะ
เออ
เอาได้ทุกรูปแบบพี่น้องยายเกด
อืม
ได้หลายเลยเนาะยายเกด
อู้ก็ได้แล้วเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้องแป๊บเดียว
พี่
ทั้งหอยกาบหอยจูบ
ใส่นั่น
เบิ่งใส่บังหอยจูบ หอยจูบหอยขมล่ะพี่น้องนี่
หอยสุดที่รัก
ออมเสพักคุณเลิศเนาะ
แมน
นั่งเลิศ
โอ้ยก็บอกหอย
ปูน
หัวน้ำบ่ได้ได้คนหมานพี่น้อง
เนาะงมไปใส่กับพอแต่แนวกินล่ะคนหมัน
<laughs> คนดู
เออ
ดูฮะ สีมันนึงในสีหอยแท่งฟัง
ดูหาหยังก็ได้นั่นล่ะพี่น้อง หาหอยก็ได้หอยหาเห็ดก็ได้เห็ด
พี่
หาปูน เฮ้ย
เฮ้ยใส่ เสียอย่างเดียวนางบ่ได้คือหมูบ่ได้
<laughs>
<laughs>
คนมักยางพูน
พูน
กำออกมาเต็มกำเลยแต่ละโต
เฮ้ย
ฮะรุ่นน้ำกันพี่น้องมานี่อีกรูปแบบการหาอยู่หากิน
พี่จะใส่ใหญ่ๆ
ขยันหากับพ่อได้กินอยู่พี่น้องพูน
นี่ละใส่
พูน เฮ็ดได้หลากหลายเมนูคือกันเด้อพี่น้องหอยกาบ ผัดกะเพรา เป็นบรรยากาศ
แม่นจ้าผัดกะเพรา
บางคนเพิ่นก็นำไปลวกตากแห้งไว้พี่น้อง
ต้มยำ เฮ้ย
หลายเนาะ เอาเอาใจซอยทั้งนี้มักรุ่น
ใส่พอดียังวะ
โอ้ ถ้าหาหอยกาบหอยไงนี่สิเต็มสองตาอยู่เนาะ
แม่ <laughs> เฮ็ดนานี่บ่เต็มเด้อพี่น้อง
นานี่หาเห็ดบ่เต็มเด้อพี่น้องสองตาถ้าเต็มสองตานี่ถือว่าสุดยอด
ปอดเลยแหละ
อืมในตาหนึ่งนี่ก็สุดยอดละ มันเป็นเห็ดนอกฤดูกาล
หอยจุ๊บ
หอยจูบเนาะ
แม่นจ้ะ
พออยู่เนาะ
โอ้ยมันยังใส่บักหอย
โอ้เขียดก็มีเด้อพี่น้องเขียดจะหน้า
อยากจะลาย
อู้ตัวหมูกแห้ง
เสียของง่ายยังวะ
อืมเขียดจะหน้ามันเขาง่ายคือกันเด้อพี่น้องนี่ ตัวตรงขนาดปูน ฝังตัวอยู่ตามไส้คือกันล่ะพี่น้องกับบักหอย ข่ายกันกับกบง่ายล่ะ เป็นเขียดจะหน้า อุ้ยใส่เนาะ
ใส่งามแห้งยังวะ
ใส่บิ๊กขนาดพี่น้องหอยขมหอยจูบ แมนบ่แมนตัวละนะ
แม่นนั่น
ฮะหล่นน้ำกันพี่น้อง สองกระตานี่คิดว่าบ่อยู่ละเต็มแท้
เต็มหาเห็ดพอเต็มก็หาหอยนี่เต็มตา
หาหอยนี่เต็มตาแท้
<laughs> นั่นเห็นบ่
แต่เอาทุกหอยนะ
นั่น มันมันมันอยู่
ง่ายหนาอยู่เนาะ
เออ นั่น
น่ะ
โอ้เขาตาตัวละ
เอา อ้วนดีเด้อพี่น้องหอยไง
นั่น
นั่น
เห็นบ่
แมน
โอ้ยอีหลี
แมน
<laughs>
โอ้ถึกหมองมันมีเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นไปเทิงของหันบ่ค่อยเห็นบันไดพี่น้องนั่นเอาอีกละ
นั่น
แม่นบ่สอง
นั่นแม่นนั่น
ต้นนั้นเน่าบ่
บ่น่ะหนาเต็มคือกัน
อ่าดีอยู่
เห็นไหม
ไหนล่ะ
นี่
โอ้นั่น
หนาเต็มเลย
อ๋อหน้าเต็มตัวอ้วนดี
โอ้อยู่เป็นน่ะแม่นยัง
แป๊ก นั่นเด้แม่นบ่
โอ้ แม่น
แม่น อู้ตัวอ้วนดีแห้งพี่น้อง
แม่น สมบูรณ์แห่งเลยนี่
อืม
แม่นบ่
แม่นนั่น แม่นบ่
โอ้ย
นั่น
หน้าเต็ม
ตุปุอยู่ มีแต่ตัวอ้วนๆนั่น
เฮ้ ใส่แม่พี่น้อง
อุ้ยใส่ ใส่อ้วนดีแห้งพี่น้อง
ใส่คักไงคัก นั่น
ใส่บิ๊กนั่น
ใส่แม่นบ่
แม่นนั่นเด้
โอ้อีหลีเลย
เอาหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องถ้าขยันหา แต่ใส่แรงงานคนละแบบกับหาเห็ด
วันนี้นั่งอย่างเดียวนี่เห็นบ่ ใส่เพิ่น
หาหอยนี่สินั่งแต่ใส่แรงแรงแรงแขนพี่น้อง ถ้าหาเห็ดนี่แรงขาล้วนๆ
<laughs>
นั่น
นานฟงออกเลย
นั่น ก็ถือว่าหลายอยู่เด้อ
เบิ่งแหน่กับตาข้าวเดียว
มึงแม่พี่น้อง กายเครื่องกระตาแหละ
เบิด
เอาหลักๆก็สิห้อยกาบแหล้วพี่น้องห้อยกาบห้อยจูบ
นี่
นั่นเด้
นั่น
แป๊กโดด
นั่น
นั่น เอามามาพี่น้องมาขัวหอยน้ำยายเกดมื้อนี้ เปลี่ยนแนวหาอยู่หากิน หลายเนอนในเงานี่เนาะ
หลายยังวะบางทีเราเปิดไว้ให้เบิ่งนี่นี่
อืม
นั่นเห็นบ่
มันฟังตัวตามไส้ล่ะพี่น้อง
นี่ แต่ว่าใส่นี่ดีเด้อมันมันมันบ่ติดหน่วยหอยเนาะ
อืม
ใส่พี่น้องเอ้ย
มันสิบ่คือขี้ตม
เขาโศกที่แรกไม่ขีดตมเนาะ
นั่นเด้หน่วยหนึ่งนะ เห็นบ่
นี่เออเห็นอยู่
นั่นเด้
น่าเอาเลยเด้อพี่น้อง
อุ้ยมีแต่ใส่งามๆ
นั่น เห็นบ่ เฮ้
อุ้ย
ย
แน่
บิ๊ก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 
สี่หาหน่วยเต็มกำยายเกดเลยพี่น้อง
<laughs>
ใส่บิ๊กเลย
น่ะ
นั่นเด้แค่แค่
นั่นนั่น นั่นเด้อ
อืมใส่บ่ปันได้ตัวนี้
อุ้ย งามคือกัน
อืมแต่มันอ้วนเด้อพี่น้อง หอยไงหอยขมนี่ ถ้าเขาไงอ้วนดีฮะ
ใส่ไงคัก
ใหญ่เนาะ อุ้ย
เห็นบ่
แม่น
หอยกาบตัวนี้
หอยกาบบ่
อยู่น้ำกันเลย
หอยแทงฟัง เอาถุงหอยแล้วพี่น้อง
อืม อืม
นั่น แต่น้ำหองสิบ่เห็นกบดอกเนาะ
บ่
มันสิบ่
บ่แน่เด้
มันสิบ่คือตามหนอง
พี่
เคยได้อยู่บ่
ถ้าบ่หอยตัวนี้
อู้
เคยอยู่ ตอดน้ำเลย นั่น โอ้ยใส่พี่น้อง
บิ๊กไซส์
อืม ตัวนี้เห็นบ่ฟงออกเลย
นั่น
หอยกาบ
กาบ
หอยแท่งฟัง อยู่น้ำกัน
มาแท่งฟังและแท่งกลางห้องเลย
<laughs> ใส่ไหม
อ๋อ เป็นวิธีการหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง
โอ้ย
ต่างพื้นที่ก็ต่างการหากิน
มันจังได้ค่อย ออกมานำ นั่น
นั่น
หอยแท่งฟังหอยแท่งหอง
หอยกาบ ต้มเฮ็ดน้ำพริกดีๆจิ้มกับข้าวท่าอยู่เนาะ
นั่นหอยจูบ
ใช่ละ
เด้
นั่น เอาหมานเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ลักษณะการหาก็หาตามลำห้วยล่ะพี่น้องนี่เป็นคลองน้ำ สองฝั่งนี่ก็สิเป็นทงไฮ่ทงนาล่ะพี่น้องหอยตามทงไฮ่ทงนาลงมาตามห้วยตามห้อง ห้องห้วยห้องแห่งกับฝังโตตามทรายตามตมล่ะพี่น้องเอาแป๊บเดียวทั้งหอยกาบทั้งหอย จูบเครื่องกระต้าแหละพี่น้อง กระต้าอันนี้ประสงค์ใส่เห็ดได้ใส่ปลาได้ใส่หอยได้
โอ้ยหอยจูบกันอยู่อยู่เป็นก้อน
อืม เก็บถิ่มใส่ถิ่มใส่พี่น้องเอ้ย บ่เมื่อยคือหาเห็ดบ่
บ่ บ่ได้ย่าง
เมื่อยแขนเนาะ
เออ
เอา
โอ้ย
ได้ละ
นี่ หอยจูบ ตัวนี้ก็หอย
หอยจุบ
กาบ
หอยแทงฟังต้น หอยแทงฟังหอยกาบ
คือหลายหน่วยเถอะพี่
อืมอยู่นำกันได้เพิ่น หอยกาบหอยกีบกี่แล้วพี่น้องหล่นต่างกันไป
อืม
นั่น เห็นบ่
งั้น
หอยกาบ
งานหอยจูบ
หอยจูบ
<laughs> มันมันมัน
หากินน้ำหอยมันอยู่ดอก
<laughs> หอยหีบบ่ หากินน้ำหอยหีบนั่นเห็นบ่
นั่น หอหอยหอเห็ดนี่มัน
นั่น เฮ้ยบางเน่น
โอ้เป็นตะมันเนาะ
มันละเนาะ
เอา เป็นยังไงเงานั่นคืออยู่บ่
โอ้ยจะคือแล้วเนาะตัวเก่าตัวเก่ามันจะหอยจูบ
หอยจูบบ่
แมน
เอาลงไปโศกน้ำก่อน เข้าครัวไปก่อนแหละเนาะรอบหนึ่ง
แมนแต่ว่าหางามไม่ได้คุณ
อืม เป็นได้วังนี่คือบ่
อุ้ยหอยกาบหลายเด้
หอยกาบหลายบ่
แมน ไม่เห็นเลย
เอา ขุดเข้าไปตามถ้ำตามเงาใหม่ คือเสาแห้ง
ใส่พลังงาน
อันเด
ให้เชอรี่หน่อย
บ่ อันเดหอยจูบเว้ยนี่โอ้
หอยจูบ
แป๊ก
ของหลายก็หลายอีดีได้หอยจูบ
อืมมันอยู่เป็นหม่องคือกัน อยู่นี่มีเนาะ
นี่
อ๋อนั่นพอเลยอยู่พี่น้อง
นี่
มีเป็นหมองคือกันเด้อพี่น้องหอยจูบ
แม่นนี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่หากันหน่อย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 พอเอา นั่น
อืม คอยลากเสียมไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ครับ
ตากแห้งบ่ได้
อืมถ้าลากแห้งก็ไปเลยนั่น
เห็นบ่เห็นบ่นี่
ทางตัวอยู่ใต้
นี่ดิ โอ้ยซ้อนสองผู้ตัวนี้
อ่า สอนสองหมด
นั่น
นั่น
อุ้ยใส่
เอา
เฮ้
ฮะ
เห็น
อ๋อมันถือทั้งในบ่แม่นหอยแท่งฟังบ่พุ่น พุ่นอยู่ไหน
โอ้ยอีหลี
นั่นหอยแท่งฟังยังว่า หอยกาบล่ะพี่น้องนั่น
อยู่น้ำกันเนาะ
คิดว่ามีอีกหน่วยหนึ่งต่อหน้าปลายเสียมทางสายมือ
โอ้อีหลี โอ้เห็นเนาะ ผู้โศกบ่เห็น
อืม
มาสิเบิ่งหอย เห็นนั่น
อยู่เป็นหมองเนาะ
อยู่เป็นหมองนั่น นี่ตัวนึง
อ่ะไม่ได้ใส่งามๆพี่น้อง
อ่า โอ้อยู่เป็นหมองเนาะ
อยู่เป็นหมอง
ว่ามันสิอยู่ไปเรื่อยๆเด้อ
อืมอยู่เป็นกลุ่ม
ฮะ
อืม เชอรี่หน่อย
นั่นน่ะ
อ่า
นั่น โอ้ยใส่
อุ้ย เอาเชอรี่ตัวนั้น
ว้าว
เน่า
ขนาดดีอยู่ข้างในหน่อย
มาเต็มคำ
<laughs> น่าเบิดหมองนี่ไปหมองไหม
อ๋อเบิดพี่น้องวางนี่หอยมันหนักเด้อพี่น้อง เกือบเต็มกระตาแล้วล่ะ แต่ว่ามันเสียในท้ายกระตาขาดถ้าบ่ใส่ถุงปุ๋ย มันเต็มสองตาก็เอาเนาะเฮาหมดนี่เนาะ
แม่นได้แล้วตาหนึ่ง
ได้แล้วตาหนึ่งพี่น้องใส่ถุงปุ๋ยไป เหตุที่ใส่ถุงปุ๋ยเนี่ยก็คือสายกระตาสิขาดล่ะพี่น้อง
คนไพ่กับไพ่บ่ไหวเด้อบ่คือเห็ด
คนไพ่กับไพ่หนักนำ ใส่ถุงปุ๋ยมันสิหิวง่าย เป็นจังไดบ้างนี่
ห่าง
หอยจูบบ่
เออ
หอยจูบใส่ใหญ่ยายเกดว่าว่างนี่ เอ้าแกะกระซองบาดนี่
อืม
โอ้
ใส่มัน อืม ตีกี่ตมออกมาเลย
อืมอู้ใส่ใหญ่อีหลีพี่น้อง
ใส่ไงยังวะ
เบิดใหญ่บักหอยจูบเลย
แม่นบ่พี่พี่พี่เบิ่งเลยพี่ เดี๋ยวเอาไว้ฟังฟังออกก่อน
อื
ด
อี ใส่
ใส่พี่น้อง
ซัมปูเมอร์นี่พี่น้อง
เนี่ย
นั่น
แม่นเบิดตัวนี้ พี่
เป็นก้อนอยู่เนาะ
พูน
พูด
แล้วไปเลี้ยมพี่
อุ้ย
โอ้ยพี่น้องพี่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 
โอ้ยเป็นก้อนเลยพี่น้องนั่นมอง
แม่นเบิดนี่เห็นบ่ปากมันน่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ถึกมองมันอยู่ ค่อยๆ
ไม่ค่อย ไม่ค่อย นี่เห็นบ่
อืม นั่น
นี่หอยแดงฟัง
ยังฟังตัวนี้
ตัวนี้หอยจุ๊บ ปูน
โอ้ยกองกันอยู่นั่นตัวไตก็แม่นนั่นเออ
วิ
อือ
สีอีก อืม มัน นี่บ่
เอาหาหมองก่อน
มาเบิดก็เป็นเลย <laughs> เบิด
เบิดบ่ โทรเข้ามาไหมวางนี่ที่มีแต่หอยแทงฟังเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะโอ้ยใส่แม่
หอยกาบ
งามแม่
อืม คันใหญ่หลายก็เหนียวเนาะ
แม่น
ใส่คำนี้พอดี อ่ะแม่นบ่
แม่น
แม่น
โอ้ยสีแม่คืองามเนี่ย
ขอเหลืออยู่รักๆก็สิเป็นหอยแทงฟังเนาะฟังนี่
แม่นจ้ะ อยู่เป็นหมองห้อยโจก็เป็นหมอง โอ้เมื่อยก็หาเห็ดเมื่อยคนละแบบเด้อ อืม
บ่ว่าเฮ็ดหยังหาหยังเมื่อยเบิดล่ะพี่น้อง หนังหายใจสิมซื่อๆก็เมื่อย เอา
ใส่สวย
ใส่สวยๆ เมื่อยได้อยู่ได้กินยังไข่อยู่
อืม
อ่าสอง โอเชอรี่อันหนึ่ง
สองอันนี้ก็สองคือกันคุณ เดี๋ยว
มีเบิดละตามฝั่งนี่เนาะ
แมนมีอยู่
ตามถ้ำ
สีสัน
เอาอยู่บ่เชอรี่
เอาแน่นี่ต้นหมอ
เนาะตามหงเขาทาย
โอ้ยขี้น้อยด้วยมึงเนี่ยคุณ
พากันเปลี่ยนไม้มาอีกห้องหนึ่ง ส่วนห้องแรกมันไปกระตากลัวๆพี่น้อง หลุนน้ำกันไม้ห้องหนึ่งสิมันอีกบ่ ใส่เนาะ
นี่
มึงแน่พี่น้อง
พี่น้อง
โคโลอยู่
ใส่โพดใส่โพดมา โพด
มีจักหน่อยเอ้ยเนาะใส่รุ่น
จัก เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ้ย
เนี่ย
รุ่นน้อยๆ โอ้ยหาดิ เป็นเหงาอยู่เนาะ
อืม แม่นบ่นะ
แม่น ใส่บ่ใหญ่
ใส่ใหญ่ได้หอยห้องนี่
แม่น เอามีบ่ใหญ่แห้งโอ้ยบ่หันตีใหญ่แห้งขนาด
บีกเลยเนาะว่างั้น
น่ะ
เป็นน้ำหองคือกันได้
อืม ใส่หน่อย โอ้ หอยกาบเน่านี่เด้ <laughs> เกือบตอนนี้
เกือบบ่เห็นเนาะ
เออ
ยังมีอยู่บ่ยะเกณฑ์
ก็พอได้อยู่
คือหมดคักแน่ <laughs> หมดไตก็โจด ติดฟังน้ำเด้อพี่น้องบ้าน
นี่
ใส่ล่ะ โอ้น่ะ
พี่อีกพี่ สองบทเลย โอ้ยใส่พี่น้อง
ใส่งาม
ใส่ไหม ฮะ นี่ดิ
อืม
นี่หอยเกี่ยว บางคนก็โอนหอยหวานเนาะ
อืม หอยทราย นะ
หอยก็ทาอยู่ตัวล่ะ
ฟังน้ำเริ่มบกลงเนาะ
แม่น
อันเด็กน้อยหนึ่ง
มะนาว
เอา
อืม
นี่สอง
ได้น้อยหนึง โอ้ยโศกยากเลยปะนี่
ดินมันเหนียว
โอ้ยใส่ใส่ใส่
ใส่บิ๊กเลยตัวนี้
ใส่ โอ้ย
ได้ยังสีจักสองตาเด้ จุกเต็มคำดี อ่ะ
โอ
แมน้ เอาเป็นตาลุ่นอยู่ เห็นไหม นี่ตัวนี้จังแมนนี่
ตัวนี้แม่น
เออ แมนแถใส่ใหญ่ซ้ำนะ
เฮ้ยใส่ไหมเนาะ
อืม
ไม่
มาฟังน้ำที่หลายนะ มันต้องหาทางขาม
ไปขามพุ่นแล้ว
อืมฝั่งนี้มันมันมันโศกยากมันบ่เป็นฝั่งมันบ่เป็นซ่านคือฝั่งนั้น ฝั่งน้ำที่เป็นซ่าน เอาก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง หาหอยไงหอยขัว หอยที่มันกับหอยกาบหอยเชอรี่หอยจูบล่ะพี่น้อง มันพอได้อยู่ได้กินอยู่ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้ว เริ่มเมื่อย พากันเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่งยอดหอยที่ได้อยู่รถพุ่นละ มันพอแล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องพี่น้องสำหรับผลงานการรอทงรอทาเมื่อนี้ก็ยอดที่ได้ที่มันก็ถือว่ามันอยู่เด้อพี่น้องตานี่ที่เป็นหอยกาบ เต็มกระตาพี่น้อง หอยกาบเขาง่ายล่ะพี่น้องหอยกาบจำศีล เอาไปหยังลำบกอกสองหน่วย
เอาใส่ตำหงเทียง
<laughs> บ่ ส่วนหอยจูบหอยหอยขมพี่น้องได้เครื่องกระตา เอาก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ เปลี่ยนรูปแบบเข้าป่าพี่น้อง ก็คอยรอรุ่นพี่น้องมื้ออื่นว่าสิเข้าป่าหรือว่าสิหาหอยรอทงรอทา สำหรับมื้อนี้ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้อง อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสียงคนส่องป่าก็เปลี่ยนไปนำเด้อพี่น้องตอนนี้ฟังเขา หากลับบ้านก่อนพี่น้องเชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จังคอยรอรุ่นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใดสิหมานหรือบ่หมานเขาป่าหรือรอทงกับจังคอยรอรุ่นพี่น้องเอายายเกตอย่าเกาหูฝ่าเมื่อเฮา
สวัสดีค่ะไล่แมงวันในตรงกับมีแมงวัน
<laughs> ยังวันหลายหนอ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ